ไงเฟรดดี้
ว้าวไงบอนนี่
นายเห็นเจ้ายามบ้างมาเขาคงไม่ใส่ชุดเหมือนครั้งที่แล้วนะ
ฮ่าฮ่า นายก็รู้นิสัยเขาดีนี่
ใช่ แต่ฉันอาจจะรู้วิธีหาตัวเขานะ เราก็แค่หาหัวเฟรดดี้ปลอมที่เขาชอบใส่ไปก็แค่เนี้ย
อ่าฮ่าคือแบบว่าที่นี่ไม่น่าจะมีเขาหรอกเพราะงั้นลองไปหาที่อื่นดูนะ
ยามกูจะไปเตะก้านคอมึงตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ย
นายหายามเจอยังอ่ะ
เฮ้ยแม่งก็นั่งอยู่นั่นไง
ไม่อ่ะนั่นมันเฟรดดี้
ไม่เว้ยมันเอาหัวฟิตตี้มาใส่แล้วก็หลอกแกอีกครั้งแกรู้เลยไหมสแกนเดอร์กูเสื่อมเมา ฮ่าไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นเฟรดดี้จริงก็ไม่เอาไปไถอัดหน้ากูหรอกไอ้สัตว์เอ้ย
นั่นก็เพราะนายทำเขาตัวต่างหากเรา
นี่มันคิดงั้นจริงดิ ไม่สองหน้าพ่อมากเลยสัตว์
ฟ็อกซี่เบาได้เบา
ไม่ในสถานที่นี้มีแค่ฉันคนเดียวที่ไว้ที่ฉลาดพอที่จะรู้ว่ามันคือตัวปลอมมันปลอมไปนิดหน่อย
ฉันไม่ได้สนใจเรื่องของเฟรดดี้ด้วยซ้ำฉันแค่ต้องการใช้มือของฉันในการขโมยถาดดับเบิลเอ
เรื่องใหญ่ๆขึ้นไปแล้วแสดงตัวออกมาสิเป็นยาอ่อนเอ้ย
เออด่าตัวเองอยู่สินะ
เอาละเฟรดดี้อยู่ไหนเฟรดดี้ไปสองตัวไม่ได้ใช่ไหมเฟรดดี้อยู่ เอาละตอนนี้เฟรดดี้สองตัวอยู่ในห้อง
เจ๋ง
บอนนี่โอ้ยกูจะฆ่ามึง
แล้วที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เรากำลังหายามอยู่นะเพื่อน
มันนั่งอยู่ตรงนั้น
ฉันมั่นใจเลยว่าเขาคือเฟรดดี้นะ
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมันก็เฟรดดี้ จะไปไหนไม่ทราบ
ช่างแม่งเลยเหี้ยไปแล้ว
ฉันไม่เก็ตสิ่งที่นายพูด
บอนนี่มึงฟังมานะเอ๊ะเดี๋ยวนี่กี่โมงแล้วอ่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
เฮ้ยนางเก้านี่กี่โมงแล้วนะ
5:59
ตี 5:59อ่ะแกตาดูคือยาม
นั่นมันยามนี่
ยอมแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฉันเฟรดดี้เองนะดูดีๆสิอ้าวชิบหาย ให้เสียงภาษาไทยโดย สนุกสนานสตูดิโอ
สวัสดีครับ